ตำรวจจ่อเอาผิดนอมินีถือครองทรัพย์สินแทนคนต่างชาติ โยงกลุ่มทุนจีนสีเทา 30 พฤศจิกายนที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกต่อศักดิ์ สุขวิมลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกล่าวถึงกรณีนำกำลังตรวจค้นเป้าหมายเครือข่ายนายทุนจีนที่เชื่อมโยงกับธุรกิจของนายชัยณัฐกร ชายานันท์หรือตู้ห่าวโดยได้แกะรอยมาจากรถยนต์ที่ตรวจยึดได้หลังจากตำรวจนำกำลังเข้าตรวจสอบสถานบันเทิงจินหลินย่านยานนาวาโดยชี้ว่าตำรวจพบรถยนต์คันหนึ่งที่ยึดได้ในคดีนั้นขับเข้าออกและจอดในหมู่บ้านหรูแห่งหนึ่งย่านลาซานตำรวจจึงเข้าไปตรวจค้นและพบว่าเป็นเครือข่ายของนายทุนจีนนอกจากนี้ยังพบทรัพย์สินอีกหลายรายการที่ต้องอายัดเอาไว้โดยผู้มีรายชื่อครอบครองทรัพย์สินทั้งหมดต้องนำเอกสารหลักฐานมาชี้แจงการได้มาของทรัพย์สินเนื่องจากการตรวจสอบเส้นทางทางการเงินตำรวจพบว่าธุรกรรมทางการเงินหมุนเวียนมากหลักหลายร้อยล้านบาทซึ่งถือว่าผิดปกติพลตำรวจเอกต่อศักดิ์กล่าวต่อไปว่าหลังจากนี้เตรียมขยายผลรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อเอาผิดกับบุคคลที่ทำหน้าที่เป็นนอมินีครอบครองทรัพย์สินแทนบุคคลต่างชาติโดยขณะนี้ทำการตรวจค้นพื้นที่เป้าหมายเมื่อวานนี้ 29 พฤศจิกายนเป็นการแยกการทำงานกับชุดสืบสวนคดีของนายตู้ห่าวที่พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบ.ตร.รับผิดชอบงานสืบสวนที่ยังอยู่ระหว่างการตรวจค้นเป้าหมายและขยายผลเครือข่ายธุรกิจทุนจีนสีเทาเช่นกันซึ่งหากการตรวจค้นทั้ง 11 จุดเมื่อวานนี้มีการเชื่อมโยงกับนายตู้ห่าวก็จะนำข้อมูลเอกสารต่างๆส่งมอบให้กับชุดทำงานของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์รับไปสืบสวนขยายผลต่อไป ด้านสันธนะอาจมีคนต้องการจะตบทรัพย์คนจีนนำข้อมูลไปให้นายชูวิทย์ซึ่งเป็นคดีที่เกี่ยวพ่วงกับนายตู้ห่าวหรือไม่โดยนายสันธนะได้ออกมาสวนน็อตกองสลากพลัสแจ้งความบุกรุกหลักฐานยังไม่เพียงพอจะดำเนินคดีกับตนเองแล้วยังไปอัดว่ามีคนต้องการตบทรัพย์คนจีนนำข้อมูลไปให้กับนายชูวิทย์ ในวันที่ 30 พฤศจิกายนวันเดียวกันที่ศูนย์รับแจ้งความกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางหรือบชก.นายสันธนะประยูรรัตน์อดีตนายตำรวจสันติบาลเดินทางมาเพื่อสอบถามตำรวจบชก.ว่านายพันวัฒน์นาควิสุทธิ์หรือน็อตกองสลากพลัสได้แจ้งความให้ดำเนินคดีกับตนเองในความผิดฐานบุกรุกสำนักงานย่านทองหล่อหรือไม่พร้อมชี้แจงถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นนายสันธนะบอกว่าก่อนหน้านี้ได้ตรวจสอบเรื่องดังกล่าวแล้วพบว่ายังไม่เป็นคดีความเนื่องจากคู่กรณีได้ลงบันทึกประจำวันไว้เท่านั้นและตำรวจกำลังรวบรวมหลักฐานเพราะยังไม่เพียงพอที่จะดำเนินคดีซึ่งเรื่องนี้เกิดขึ้นตั้งแต่ 1 เมษายนที่ผ่านมาที่ตัวเองเคยไปพบกับนายพันวัฒน์ที่สำนักงานมาแล้ว 3 ครั้งตั้งแต่กองสลากพลัสยังไม่ได้ใช้ชื่อนี้และตนก็ไปพบพร้อมกับโปรแกรมเมอร์และฝ่ายกฎหมายเพราะมองว่าธุรกิจขายสลากกินแบ่งของนายพันวัฒน์นั้นน่าสนใจแต่ธุรกิจนี้ต้องใช้เงินลงทุนจึงต้องการจะตรวจสอบเรื่องเงินเพราะเจ้าตัวเคยทำธุรกิจร้านขายของชำแต่กลับมีความร่ำรวยและเหตุใดจึงต้องเอารถไปจำนำทั้งที่มีธุรกิจเช่นนี้ นายสันธนะกล่าวอีกว่าครั้งที่ 3 ตนได้ไปพบกับนายพันวัฒน์และพบว่ามีการบันทึกวิดีโอก็ทำให้รู้สึกระแวงเพราะหากบริสุทธิ์ใจก็คงจะไม่ทำวันนี้จึงทำหนังสือถึงผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเพื่อขอเข้าพบและสอบถามเรื่องกรณีนี้ โดยตนได้เตรียมรวบรวมหลักฐานไปแจ้งความนายพันวัฒน์ในข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาที่สน.พหลโยธินจากการกล่าวหาว่าตนบุกรุกสำนักงานส่วนกรณีที่ตนถูกกล่าวหาว่ามีส่วนพัวพันกับกลุ่มทุนจีนสีเทานั้นอยากจะชี้แจงว่าการปราบปรามกลุ่มทุนดังกล่าวของตำรวจนั้นมีผู้ที่ต้องการจะตบทรัพย์กลุ่มทุนเหล่านี้ไปมอบข้อมูลให้กับนายชูวิทย์ซึ่งคนจีนที่ทำผิดกฎหมายได้หลบหนีไปหมดแล้วพวกที่ยังอยู่ก็ต้องการการลงทุนในไทย